ผมชื่อทรงศักดิ์สายเชื้อนะครับก็เข้าเรียน เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เมื่อรหัสหนึ่งเก้า สองห้าหนึ่งเก้า เราปัจจุบันก็ ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการแผ่นดินครับผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยตามรัฐธรรมนูญของไทยนะครับเริ่มมีตั้งแต่ปี สี่สิบ จะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งรัฐสภาแล้วก็พอรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ต่อเนื่องกันมาปี หกสิบ เปลี่ยนเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐสภาผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะมีสามท่านตามรัฐธรรมนูญปีปัจจุบันนะครับหน้าที่หลักของผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นคนกลางระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันนะครับส่งเสริมแก้ไขปัญหาโดยเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็งานของผู้ตรวจการแผ่นดินจะครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับมีทั้งมิติความมั่นคงกระบวนการยุติธรรมเศรษฐกิจสังคมการศึกษาสาธารณสุขก็ค่อนข้างจะครอบคลุมกว้างขวางนะครับก็นี่เป็นหน้าที่หลักๆของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ตอนที่ผมเข้าเรียนเนี่ยเป็นสองรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งแปดรุ่นหนึ่งเก้านะครับสมัยที่ท่านอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเป็นอธิการบดีเนี่ยความจริงตอนนั้นก็สนใจอยู่สองสามคณะคือมีนิติศาสตร์ มีรัฐศาสตร์แล้วก็มีเศรษฐศาสตร์แต่ก็ส่วนหนึ่งอาจจะแรงบันดาลใจจากอาจารย์ป่วยด้วยนะครับเพราะว่าท่านจบเศรษฐศาสตร์แต่ท่านมีความรอบรู้ในทุกสาขาเราก็เลยคิดว่าเศรษฐศาสตร์น่าจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ที่ทำให้เราเข้าใจระบบการเมืองเศรษฐกิจสังคม แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ในวงกว้างความจริงผมจบใหม่ๆเนี่ยผมก็ไปสอนเศรษฐศาสตร์แล้วพอมาเข้ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยผมก็ทำงานในสายงานด้านเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ในกระทรวงต่างประเทศนะครับหลังจากนั้นก็มาอยู่กรมอาเซียนก็ทำด้านเศรษฐกิจหลังจากนั้นในกรมต่างๆที่ผมอยู่นี่ก็จะมีงานด้านเศรษฐกิจตลอดไม่ว่าจะเป็นกรมยุโรปรองอธิบดีกรมอเมริกาแล้วก็สถานทูตแรกที่ผมไปประจำเนี่ยคือสถานทูตบรัสเซลส์จนกระทั่งมาอยู่ที่ วอชิงตันตอนเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษามันความรู้ที่เรียนมาจากเศรษฐศาสตร์เนี่ยได้ใช้อย่างเต็มที่โดยที่ความเป็นเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ความเป็นลูกศิษย์อาจารย์ป่วยนะครับผมคิดว่าในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ที่มันครบรอบด้านใช้เศรษฐศาสตร์เป็นตัวตั้งแล้วเราดูประเด็นเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจอันที่สองเลยผมคิดว่าเป้าหมายในการทำงานพวกเราลูกศิษย์อาจารย์ป่วยก็ชัดเจนว่าเราทำงานเพื่อสังคมโดยส่วนรวมเป็นหลักอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราเอาความเป็นเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มีจิตวิญญาณของความเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอย่างอย่างชัดเจนแน่นอน
นายทรงศักดิ์สายเชื้อ ผู้ตรวจการแผ่นดิน รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า